ต่อไปว่าการนำลง ความลำบาก เนี่ยต้องปลดออกให้หมดท่านผู้ชมแล้วก็ยกต้องใช้กำลังคนยกทั้งหมดเลยถึงจะสามารถนำเรือลงได้ มันชันมากมีทั้งหนาม อุปสรรคหลากหลายเหลือเกินนะครับดูสิลักษณะการนำเรือลงเดี๋ยวจะต้องดูขั้นตอนการวิธีลงว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยก็ต้องใช้ไม้ไผ่ยึดเวลา คุมยึดให้ติดนะครับ จะได้เรือไม่บิดโค้งงอนะครับ
โอ้ข้างในก็สุดมากเลย
เรือลำก็รอคิวเพื่อที่จะนำเรือลงให้ได้ท่านผู้ชม นู่นอะทางฝั่งนู้นก็ยังมีเรือตามมา หลายลำอยู่ นี่คือบรรยากาศนะครับตอนนี้ ลำบากทุลักทุเลพอสมควรนะเนี่ย
ขอส่ง เอาท่านพ่อเชิญนะมาเลยครับ
ทีมเราก็ยังไม่ได้ลงวอร์มสนาม
พ่อพิทิศครับ
ซักซ้อมก่อนลงแข่งด้วยนะ
พ่อพิทิศเรียนเชิญครับ
อุปสรรคก็
เขาก็รออยู่ด้านหน้าเราครับ
มีเยอะเลยนะครับที่จะต้องไป
นนต้องเอาป้ายขึ้นมาไหมลูก
ลองสนามต่างๆอีกเนี่ยเพิ่ง ลงได้ลำเดียวเองนะท่านผู้ชม
เรามีความสุขครับ
โอ้ยมันอยู่เรื่องฟังนี่แหละดีแล้ว กระดิ่งครับกระดิ่ง
กราบขอบพระคุณครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณขอบพระคุณ
เสียงตอนนี้สัญลักษณ์ก็คือกระดิ่งเสียงไพเราะมากท่านผู้ชม จะต้องมีสัญญาณของกระดิ่งที่มาที่ไป
เดี๋ยวนะ
นะครับ
มาก กดลำหลัง
ลำบาก สนามนี้ค่อนข้างจะ
ครับเรียนลำดับพิธีกา
ลำบากเนาะ
รนะครับ
เสียงกระดิ่งดัง
หลังจากที่ท่านประธานเดินทางเข้าสู่ ท่านผู้การวิทยา เตรียมข้อมูลของสไนเนาะท่านผู้การวิทยา
นี่ก็คือ
หลังจากท่านรองผู้ว่าราชการ
อะไรนะ โขนเรือท่านผู้ชมเรียกโขนเรือขอโทษที
จังหวัดศรีสะเกษพร้อมโดยคณะท่านบุญธรรม
บางทีเราอาจจะสื่อความหมายไม่
เดินทางผ่านเข้ามาถึงจุดนี้
ถูกต้องก็ต้องถาม
พิธีกรจะขออนุญาต
ผู้เชี่ยวชาญหรือว่า
สั่งทุกท่านนะครับทำความเคารพการ
ผู้ที่อยู่ในแวดวงเรือจะได้แจ้งให้เราทราบว่า
ดุริยางค์จากโรงเรียนราศีสไล บรรเลงเพลงมหาฤกษ์
คือโขนเรือท่านผู้ชมสวยทีเดียว
หลังจากนั้นท่านนั่งพักสักครู่หนึ่ง ครับปฏิคมจากวิทยาลัยเทคนิคราศีสไลเสิร์ฟทันทีเลย
เนี่ยขั้นตอน ต้องห่อหุ้มมา ของใหม่หรือของเก่าก็ต้องหุ้มรักษา
นะครับ และขณะนี้พร้อมเสิร์ฟหรือยังครับ พร้อมแล้วได้เลยครับให้เสิร์ฟในส่วนของขนมมันจะเย็นครับผมเห็นพ่อใหญ่บอกว่าขนมมันจะเย็น
ให้อยู่ในสภาพสวยงามทีเดียว ธิดากระดิ่งทองเนาะครับเนาะ
โอ้
ธิดากระดิ่งทองท่านผู้ชม
ล่อ แม้แต่ช่างภาพสื่อมวลชนเราที่มาประชาสัมพันธ์เรื่องดีๆนี่
โอ้ยสงสารจังเนาะ
เป็นขนมไข่ที่อร่อยที่สุดในอำเภอราศีสไลของเรา
การลงลำบากมากเลย
ครับผม
ป้าไปช่วยเขาหน่อยไปช่วยเขาหน่อย
ทุกส่วนครับเรียนเชิญ
ไปดูท่านผู้ชมนี่เลยต้องใช้พละกำลัง
ไปยืน ด้านหน้าเวทีใหญ่
ถ่ายรูปมันนะครับ
พิธีกรก็จะเรียนเชิญ
โอเคเรียบร้อยท่านผู้ชมต้องใช้พี่น้องชาวเรือฝีพาย ทั้งหมดเลยเพื่อพยายามนำเรือลงให้ได้ ในภายเวลาที่ท่านผู้ชม
คุณพ่อวิทิต
เนี่ยดูสิ
คุณหมอวิทยา ท่านจะได้ทีมงานดูแลตรงนี้
ต้องใช้ผู้คน
บวงสรวงเสร็จแล้ว
หนักด้วยท่านผู้ชมน้ำหนัก
และรำส้มปล่อย
เจอหนักด้วยนะ
มาถึงหรือยังครับ มาถึงหรือยังส้มปล่อยมาถึงหรือยังครับ
เห็นไหม
ถ้ามาถึงมาเตรียมไว้ด้วยพี่ปุ๋ย จะได้ถ่ายภาพสวยๆนะครับเก็บภาพไว้หลังจากนั้นนะครับเราก็จะชมการ
คือ
ก่อนนะครับเปิดงานแล้วก็ชมการ
เนี่ยท่านผู้ชม
ในรอบแรกนะครับ
โอ้โหสงสารลำบากดูสิ
ช่วงนี้ จะเห็น
ระวังนะครับ
ท่านนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารตำบลท้องถิ่นทุกท่านยืนขึ้นครับท้องถิ่นครับเรามีท้องถิ่นใหม่แล้วครับท้องถิ่นเราครับท่านประธานสภาด้วยครับ ท้องด้านหน้านะครับเชิญท้องถิ่นมาตรงนี้น้องนอน ลูก ถิ่นครับเทศบาลท้องถิ่น
โอ้ เนี่ยท่านผู้ชมดูสิ
ทีนี้ต้องเป็นมงคลครับทุก ทดสอบ ต้องลูกนะครับ เอาลูก ป้าย
เนี่ยจะต้องใช้ผู้คนร่วมไม้ร่วมมือฝีพาย
นะครับ
อย่างมากมายท่านผู้ชม
ทดสอบ ขออนุญาต
เนี่ยท่านผู้ชม โอ้
ทดสอบ1 2 3 4ขอบพระคุณท้องถิ่นทุกท่านครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการท้องที่ด้วย
ลำบากค่อนข้างต้องใช้คนจำนวนเยอะเลย
ท่านผู้บริหารโรงเรียนผู้หลักผู้ใหญ่เรา
เป็นร้อยนะครับ
ครับ ท่านครับเชิญครับเชิญครับ
ทดสอบ 1 2 3 4
ท่านนายอำเภอเช็คชื่อครับ
1 2 3
เนี่ยต้องใช้พี่น้องร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ครับส่วน
ถึงจะสามารถนำไทยนะครับ
ทดสอบ 1 2 3
จะใช้ จำนวน10ไม่ได้ต้องใช้พละกำลังอย่างมากมายทีเดียวนี่คือต้องอาศัยร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ จากทีมพี่น้องชาวเรือ
คุณหนึ่งครับนอน
เป็นลำต่อไปท่านผู้ชม ลงไปได้หนึ่งท่านผู้ชม
งานประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน
มาไม่ใช่ก่อนครับ ต่อไปก็จะเป็นลำ ที่จะนำลงในลำดับต่อไปเนื่องจากเมื่อกี้พี่น้องชาวเรือช่วยกันยกลงท่านผู้ชม
ทดสอบ 1 2 3
ก็ต้องอาศัยแรง แต่ละท่านมาช่วยกันหามลงนะครับเนื่องจากข้อจำกัดในการลงสนามแห่งนี้มันชันแล้วก็ที่เรียบก็ไม่สะดวกจะมีก็ต้อง อาศัยพี่น้องชาวเรือร่วมด้วยช่วยกันยกนะครับ แล้วก็ฝากติดตามชมนะครับเนาะเดี๋ยวชมเด้อดูสิหนามทิ่มเลยท่านผู้ชมลำบาก
ทดสอบทดสอบ
หนามเนาะ
1 2 3 4 5
พ่อ ดูสิ
1 2 3 4 5การแข่งขันในคู่แรกนะครับก็จะเริ่มขึ้นหลังจากครับ
หนามทิ่มเลยเมื่อกี้น่ะ
คู่แรกเปิดสนามวันนี้จะเป็น น้าที่ของ เรือดังจากจังหวัดอุบลราชธานีเรือจากบ้านทุ่งขุนใหญ่นะครับสอนชัย ครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมนะครับของการ จัดพิธีเปิดการแข่งขันซึ่งเมื่อเช้าก็มี จากพิธีเปิด
ลำบากนิดหนึ่งท่านผู้ชม ขั้นตอนการนำเรือลงก็จะ ทุลักทุเลมากสนามแห่งนี้นะเนื่องจากมันไม่มีพื้นที่บริเวณเรียบนะคะพื้นที่ราบที่สามารถตอนนี้พี่น้องชาวเรือกำลังร่วมระดมพล พละกำลังหลายต่อหลายลำหลายต่อหลายทีม ที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันยกเรือลงจากสาลี่เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวเรือเนี่ยตอยมาจากทีมไหนที่จะลงแข่งขันกันก็ตามแต่เมื่อมี
นี่โอ้โห ว่าทีมงานนี่มาเป็นร้อย
ต้องใช้กำลังช่วยกันก็จะ
มาเกินร้อย
มาช่วยกันอย่างด้วยความ
มาพักถึงภาคใต้
สละ
ต้องบอกว่า
ใจซึ่งช่วยกันจริงๆด้วยใจจริงๆท่านผู้ชม
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีอุบัติเหตุ พี่น้องชาวอำเภอราศีสไล
ก็จะช่วยกันนะครับ
ลากลำใหม่
ด้วยใจจริงๆเลยไม่ได้คำนึงถึงว่าวินาทีด้านหน้าจะมีการแข่งขันกันเอาที่หนึ่งเอาชนะเอาแพ้แต่ว่าณเวลานี้ชั่วโมงนี้พวกเราชาวเรือพี่น้องชาวเรือก็จะร่วมด้วยช่วยกันอย่างอบอุ่นทีเดียว ว่าอุปสรรคปัญหามีเยอะเลยแถวนี้มีทั้งหนามมีทั้งกิ่งไม้ต่างๆที่ สามารถที่จะ
นี่
สะดุดล้มได้อย่าง
อำเภอราศีสไล
ต่อนาทีวินาทีเลยแต่พี่น้องชาวเรือก็ไม่ย่อท้อ
บัวขาวนี่เรือจากไหน
ที่จะช่วยกันนะด้วยความ
เรือบ้านห้วย
รักความผูกพันนะครับธิดากระดิ่งทองนะตอนนี้นะครับ
แชมป์เก่าก็มา พรพ่อภูดินนี่โอ้เคยได้แชมป์ถ้วยพระราชทาน
เป็นเรือธิดากระดิ่งทองนะครับสุดยอดเลยท่านผู้ชมช่วยกันอย่าง
รวมไปถึงหงฟ้ามหาราช
มิตรภาพดีๆซึ่งกันและกันนะครับนี่แหละคือเขาเรียกว่าประเพณีแข่งขันเรือจะร่วมด้วยช่วยกัน สมานสามัคคีกันอย่างที่สุดเลยนะครับต้องของชาวเรือทุกๆทีมด้วยเลยที่เอื้อเฟื้อนะด้วยแรงกายแรงใจ
นี่ก็เคยได้แชมป์ถ้วยพระราชทานที่นี่ครับโอ้โห
จริงๆนะครับ
แชมป์ถ้วยพระราชทาน
สุดยอดเลยขอบคุณมากมายสำหรับน้ำใจไมตรีซึ่งทีมเรือมีให้ซึ่งกันและกัน
นะครับประชันขันแข่งกันที่
เป็นธิดากระดิ่งทองนะครับ
สนามอำเภอราศีสไล
ลงสำเร็จแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นลำต่อไปนะครับ
ห้ามพลาดพิถีชุมชนเรือของชุมชนในวันนี้ด้วย
ด้านนู้นก็จะมีเรือนำเรือของ เรือเล็กเนาะ
นะครับแล้วก็นำเรียน
เรือ
นะครับกราบเรียนไปถึงท่าน
ห้าฝีพาย
ผู้จัดการเรือ พี่น้องฝีพายที่มาร่วมทำการแข่งขันในวันนี้นะครับ
ที่จะ มาแข่งด้วย ลงด้วย ฝั่งนู้นนะครับ
ก็เพื่อที่จะทำการตรวจสอบคุณสมบัติ
4 5 2 3 4 5 6 7 8 9
ไม่ทำให้เลย
อ๋อทุกปีเขาทำสนามบริเวณที่
ครับครับทุกปีทำเขากัน
ครับ
ทีนี้เขาไม่ทำให้
เออไม่ปรับไม่อะไรให้แล้วเวลาต่อไปเวลามีงานเขา
เลย อยากให้เรามาช่วย
ใช่
ทำไมไม่ทำที่ให้เขาล
เตรียมให้พร้อม อืมอืม
งเรือ
คือแต่ละ
มันไม่ใช่แล้วนี่
ครับ แต่ละทีมมาก็จะได้ลงอย่างสบาย
เขาบ่นกันหมดทุกคนเนี่ยทุกทีมเขาบ่นแล้ว
ทีมเรือบนเนาะ เพราะว่าเขาหาที่ลงไม่ได้ไม่สะดวก
ที่ลงไม่ได้เลย
แล้วกว่าจะได้ลงวอร์มสนามอีกต้องใช้เวลาเนาะครับนะเนาะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
เดี๋ยวให้ลงแต่ละลำนี่มันลำบาก
ครับ
เรือสำรุดพังมานี่ไม่มีคนรับผิดชอบเลย
จริงเพราะว่าเรือราคาแพงราคาสูง
เราไป ซ่อมแซมอีกเลยหมด หลายสตังค์อยู่
เอออุปเนี่ย
เรือเยอะแยะเลยนี่เรือนี่
ใช่นะมาตั้งหลายลำนะกว่าจะลงได้แล้วกว่าจะได้วอร์มสนาม
ลงไม่ได้เลย ต้องหาคนเยอะนะ
ครับ
ค่อยลงได้
เออ
เรือขอนเสียมันหนักไม่ใช่เรือแปะถ้าเรือแปะเรือติดเนี่ยมันเบา
เรือขอนเสียบมันจะหนักกว่าเรือปกตินะครับ
ครับหนักกว่าเพราะ มันมีขอนอยู่ดิ
อ๋อ
ครับถ้าเรือแปะเรือติดมันจะเบากว่าหน่อย
อ๋อมันแตกต่างกันตรงนั้นเหรอครับ
แตกต่างกันอยู่หน่อย
อืม เพิ่งได้ความรู้ตรงนี้เองน่ะเพราะว่า มันจะหนักกว่าเรือปกติใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
อ๋อ
เขาเสียบเป็นขอนดิเราทำขอนจากขอนไม้ดิครับ
อ๋อเป็น จะขอนไม้เลยเนาะ
เราก็มาเสียบต่อหัวท้าย
น้ำหนักมันจะเยอะกว่า
หนักกว่ากัน
อ๋อเนาะ
ถ้าเรือแปะเรือติดมันก็ใส่
อ๋อ อ๋อ
เรือ มันบางมันเบาดิ
อืม เข้าใจเข้าใจเนาะนี่แหละอุปสรรคปัญหาในการนำเรือลงเนาะ
ครับครับ
ต่อไปก็เป็นเรือลำนั้นเนาะกำลังมา ต้องช่วยกันต้องร่วมด้วยช่วยกันไม่งั้นมันก็ ลงลำบากนะครับ ตอนนี้ก็นำ ไปเก็บสาลี่ไปเก็บก่อนท่านผู้ชม
ตัวพี่น้องชาวเรือพี่น้องชาวอำเภอราศีสายพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษครับ ผู้นำ
ฮะ นู่นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
คนรำคนปีสอง
ท่านผู้ชมตอน เนี่ยต้องใช้กำลังพล รวมช่วยกัน
ทดสอบ1 2 3โอเคครับโอเคครับครับผมโอเคแล้วครับ โอ้แจ๋วครับแจ๋วแจ๋ว ที่ไมซาววันนี้ของ
เนี่ยแต่ละลำก็ต้อง
เต่าศรีสะเกษ
การลงลำบากทีเดียวท่านผู้ชมเอ้ย
แล้วก็ไปที่ แฟนเพจที่ทำการ
ถ้าไม่มาครับ อาจจะปล่อยลำเดียวเลยก็ได้
เอา แต่เราก็เป็นรู้เขาบอกรู้งานอยู่แล้วล่ะ
แน่นอนครับเพราะว่า ฝีพายครับแต่ละลำครับบอกว่า ผมเชื่อเลยว่าผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาหลายสองรักษามาตรฐานของทีมงานหรือว่าทีมเรือของท่านเอง
ครับ คู่ที่ห้าด้วย น้ำเงิน
ผู้ชมวิธีการนำลง มันจะค่อนข้างจะ <coughs> ทุลักทุเลทีเดียวนะครับ เพราะว่า
เรือบ้านดงแดง
เรือความยาว2บริเวณพื้นที่นำลงนั่นนะมันมีปัญหาในการยกนะครับอันตรายทีเดียว
แดงกันทนรงค์ก็มา เอาละครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เทพเนรมิต เทพเนรมิตเจ้าแม่ลำพูน เรือเจ้าแม่ลำพูนสาวขวัญใจ นะครับสาวขวัญใจสอนชัยทัพนาวา
เนี่ยวิธีลงลำบากมาก
ธิดากระดิ่งทอง สิงห์อุบล นะครับหกลำนะครับท่านยังไม่มารายงานตัวนะครับเทพเนรมิต เจ้าแม่ลำพูนสาวขวัญใจคำไหล สอนชัยทัพนาวา ธิดากระดิ่งทองการรับสูจิบัตรนะครับแล้วก็คำชี้แจงจากคณะกรรมการ
ครับน้องบอสครับ
ครับ
สำหรับผู้จัดการเรือนะครับหลังจากที่ท่านรายงานตัวเสร็จแล้ว
เห็นใจทุกทีมทุกลำนะท่านผู้ชมเนื่องจากอุปสรรค
อยู่ประจำที่ก่อนนะครับ
ในการนำเรือลงก็จะติดขัด
เพื่อที่จะ
นะครับซึ่งมันไม่สะดวกในการนำเรือลงเลยก็ต้องใช้เวลา มากพอสมควรก็ต้องขอบคุณทีมเรือพี่ๆฝีพาย ชาวเรือที่ร่วมด้วยช่วยกันสละแรงมาช่วยหยิบช่วยยกกันอย่าง
ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้จัดการเรือ
ปลอดภัยดีนะครับเพราะเรือต้อง
ที่
รักษาความ
ตัวเรียบร้อย
อย่างเคร่งครัดในการนำลงนะครับถ้ามีปัญหาในการ
ให้อยู่ประจำ ไปถอยไม่ได้
นั่นไปก็
เราจะมีกฎใน
จะ อันตรายต่อเรือได้นะครับ
โดยเฉพาะ ปล่อยเรือจากทุ่นปล่อยนะครับถ้าหากว่าคู่แข่งของท่านไปประจำแล้วจะจับเวลา 10 นาทีนะครับ
น้ำก็ มีเยอะด้วย นะครับ
ถ้าถึง10นาทีนะครับเราจะ ช้านะครับเราจะไม่ทำเหมือนทุกปีนะครับ ครับก็ขอให้ดูกฎกติกาให้ดีๆนะครับไม่งั้นท่านจะพลาดท่าเสียที
ครับที่ ซึ่งก็เป็นพิกัดที่
นู่นนะบางลำอยู่นู่นนะครับยังลงไม่หมดเลยอีก2ลำ เห็นลิบๆนู่นนะครับผมโหลำบากเห็นใจทีมฝีพายเรือ ทุกลำเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับซึ่ง มานำเก็บภาพบรรยากาศนะครับการนำเรือลงสู่สนาม เบื้องหลังการนำเรือลงสู่สนามกันอย่างทุลักทุเลทีเดียวซึ่งเนื่องจาก บริเวณการนำลงมันไม่สะดวกแล้วก็ ไม่เรียบมันเป็นที่ชันนะครับ ฝากและติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ